สวัสดีครับทุกคนวันนี้อยู่กับผม Personate ใน Black Desert Online นะครับ อาจจะเสียงแปลกออกไปนิดนึงเนาะพอดีว่าผมใส่ที่จัดฟันแล้วลองมาทำคลิปไปด้วย <laughs> ขี้เกียจถอดบ่อยๆนะครับ ขออภัยนะถ้าเสียงแปลกไปนิดนึง วันนี้เราจะมาพูดถึงตัวละครใหม่กันครับ นั่นก็คือ Sage ผู้รอดชีวิตจากยุคโบราณนั่นเอง มี GM Note เพิ่มขึ้นมาแล้ว ตอนแรกเนี่ยผมกะจะแปลจากภาษาอังกฤษมานะ แต่ว่าเขามีภาษาไทยแปลมาให้ครบถ้วนเลย งั้นเดี๋ยวเราไปอ่านกันแล้วกันเนาะ หวังว่าน่าจะได้ดูกันทุกคนแล้วนะ ยังไงเดี๋ยวผมเอาคลิปแอบตัดตัดมาแปะไว้ให้ด้วย แล้วก็เดี๋ยวมีลิงก์ใน description นะครับ ใครอยากไปดูเต็มๆไปดูได้ นี่นะครับเขามีเนื้อเรื่อง Sage ผู้ตื่นขึ้นจากการหลับนิรันดร์เพื่อช่วยเหลือทุกท่านด้วย เดี๋ยวเราลองไปอ่านกันนะ เดี๋ยวผมพาไปดูก่อนว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ มีเรื่องของคัมภีร์ประสบการณ์ทักษะต่อสู้ ห้าร้อยสามสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้พูดไปแล้วนะ ว่าขายในร้านไม้นะครับหนึ่งไม้เท่านั้น ซื้อได้ตระกูลละ ห้าสิบสาม อัน อย่าลืมไปซื้อกันนะครับ ลงมาต่อก็จะเป็นผล buff ผู้ดำที่มีความสุข อันนี้มีผลถาวรนะเขาเขียนเลยนะครับ ไม่ต้องกังวลว่าเข้ามาเล่นทีหลังจะไม่ได้หรือว่าไม่ได้เล่นนานแล้วจะไม่ได้นะครับ ได้ทุกคนเนาะ ก็ buff ตามนี้เลยได้พูดไปแล้วนะครับในคลิปที่แล้วส่วนต่อมาเขาบอกว่าแค่เชื่อมต่อเกมก็สามารถรับกล่องที่ผ่านการนิรันดร์ได้เลย อันนี้เนี่ยเป็นกิจกรรมสำหรับ Sage โดยเฉพาะนะครับที่เพิ่งมาเลยนะ ขอแค่เราเข้าเกมในระยะเวลากิจกรรมนะครับ เราก็จะได้กล่องที่ผ่านการนิรันดร์กดในตัว Y เลยมันอยู่ในนั้นแหละกดรับมานะครับ เปิดก็จะเป็นของพวกนี้เลยนะ ทองแท่ง หนึ่งร้อย จี ห้า อัน กลีบดอกไม้ของเรราห้า อัน blah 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 นะครับ นี่นะครับเขาบอกเมื่อเปิดใช้กล่องจะได้รับไอเทมทั้งหมด สิบเอ็ด อย่างประมาณนี้นะครับต่อมาเขาบอกว่ามีการมอบไอเทมตกแต่งห้องแล้วก็เครื่องประดับสุดพิเศษเพื่อเฉลิมฉลองการเปิดตัวอาชีพใหม่ด้วย Sage อันนี้เนี่ยอาจจะต้องรอดูนิดนึงน่าจะมีการแจกอะไรอีกแหละ เพราะว่าเวลามีตัวละครใหม่มันชอบมีกิจกรรมแจกของเยอะอยู่แล้วนะครับ นี่นะเขาบอกว่าเพียงเชื่อมต่อเกมในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาเนี่ยเราจะได้รับโคมระย้าอาโทรักซิออนทางตัว Y ได้เลยนะครับ แล้วก็น่าจะมีอย่างอื่นแถมมาด้วยนะ ยังไงเราไปรอดูกันอีกทีนะครับทีนี้เรามาดูในส่วนของ Sage ผู้ตื่นขึ้นจากการหลับนิรันดร์เพื่อช่วยเหลือทุกท่านกันบ้าง เดี๋ยวนี้เนี่ยตัวละครทุกตัวเวลาเปิดตัวนี่จะมีเนื้อเรื่องมาด้วยตลอดเลยนะ อย่างโนวาเนี่ยก็มีแต่ว่าตอนนั้นผมไม่ได้อ่านนะครับ ตอนเซจเนี่ยผมนั่งฟังอยู่สักพักเลยแล้วรู้สึกว่าเอ้ยมันน่าสนใจเหมือนกันเนาะ ขึ้นมาก็ชัดเจนอยู่แล้วครับ เป็นผู้รอดชีวิตแห่งยุคโบราณ คือเราน่าจะรู้กันเนาะว่ายุคโบราณหรือว่ายุคที่ The Ancient ยังอยู่มันนานมาแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเซจจะเรียกว่าเป็นผู้ที่มีอายุกว่า สองร้อย กว่าปีบวกๆก็ว่าได้ งั้นเดี๋ยวเราต้องมาดูแล้ว เอ้ยทำไมเป็นมนุษย์ไม่ใช่เหรอ ทำไมอยู่มานานขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าจริงๆแล้วอาจจะไม่ใช่มนุษย์หรือเปล่า ต้องไปดูกันนะครับ
Soon, the blood-eyed dark invaders will seek out these lands.
On that day, I shall make my return from eternity.
คำพูดใน trailer ที่เขาพูดก็คืออีกไม่นานผู้บุกรุกแห่งความมืดมิดที่มีดวงตาสีโลหิตจะมาเยือนดินแดนแห่งนี้เมื่อเวลานั้นมาถึงข้าจะกลับมาจากกาลนิรันดร์ตัวผู้บุกรุกแห่งความมืดมิดที่มีดวงตาสีโลหิตเนี่ยถ้าเดากันก็ไม่น่าจะเดายากไหมมันก็คือภูตดำนั่นแหละครับซึ่งเขาก็บอกว่าเมื่อภูตดำบุกมาเนี่ยเขาก็จะกลับมาจากการหลับไหลกาลนิรันดร์ที่เขาว่าเนี่ยมาเริ่มอ่านกันที่ความตายก่อนละกันนะฮะนี่คือบทสรุปที่เขาได้เห็นสิ่งนั้นในตอนนั้นครับในคืนที่ความมืดมิดกลืนกินแสงดาวท่ามกลางกลุ่มดาวตรงสุดปลายฟ้าทางทิศเหนือของหินปิดผนึกดวงดาวประหลาดที่ไม่เคยมีใครสังเกตเห็นกำลังส่องแสงเปล่งประกายเป็นสีแดงสดเพียงลำพังเราทุกคนต้องร่วมแรงกันเป็นหนึ่งเดียวเพื่อเตรียมรับมือกับภัยพิบัติที่จะมาถึงมิเช่นนั้นก็จะมีเพียงความตายที่หลงเหลืออยู่ให้พวกเรา ลอสมาเดเคียครับแปลว่าอะไรหรือเป็นชื่อคนไม่แน่ใจ น่าจะเป็นชื่อคนนะฮะนี่ฮะต่อกันเลยเขาที่มีมโนคติสุดประหลาดถูกเรียกว่าผู้ประหลาดแห่งหอคอยงาช้างอยู่เสมอเดาว่าน่าจะหมายถึงตัวเซจเองหรือเปล่าเขาเปิดเผยตัวต่อหน้าประชาชนเป็นครั้งแรกประชาชนเหล่านี้ที่แออัดกันราวกับกลุ่มเมฆหนาเขาประกาศถึงการมีอยู่ของผู้บุกรุกแห่งความมืดที่ตนได้ศึกษาและเฝ้าติดตามมาเป็นเวลานานข้าเห็นดาวที่มีหางโคจรรอบดาวมังซองเหนือเองกับตาดาวแห่งการลงโทษที่โอบกอดวิญญาณสีดำที่มีดวงตาสีโลหิตมันเป็นเช่นนั้นเหล่าผู้บุกรุกแห่งความมืดที่ถูกบันทึกไว้ในคัมภีร์แห่งมาคาฮันกำลังจะมาเยือนอาณาจักรอันงดงามแห่งนี้จะกลายเป็นเถ้าถ่านด้วยฝีมือของพวกมันในอีกสามวันสามวันเองเหรอแต่ถึงกระนั้นเนี่ยความสมบูรณ์ที่เกิดจากพรแห่งแม่น้ำอากริสแม้ว่าดาวประหลาดที่มีหางจะปรากฏขึ้นเนี่ยก็ไม่สามารถทำให้เหล่าประชาชนเกรงกลัวได้นะครับเมล็ดพืชที่อุดมสมบูรณ์กองอยู่ในโกดังทุกแห่งและกลิ่นหอมของไวน์นั้นอบอวลไปทั่วเกาลัดของพวกเขาทำให้ทุกคนเนี่ยมัวเมาอยู่ในภาพลวงตาที่ดูเหมือนมันจะเป็นแบบนี้ไปชั่วนิรันดร์แม้จะรู้ดีว่าชีวิตนิรันดร์แล้วก็ความอุดมสมบูรณ์ตลอดกาลไม่มีอยู่จริงในโลกนะครับแต่พวกเขาก็ยังคงสูญเสียความเป็นตัวเองไปกับความอุดมสมบูรณ์อันหอมหวานเช่นนั้นอยู่ทุกวันโปรดเชื่อข้าสิ่งนี้ที่ไม่เคยมีใครได้เห็นข้าเองข้าเป็นคนสร้างมันขึ้นมาด้วยตัวเองข้าเฝ้ามองมันด้วยกล้องส่องดูดาวรุ่นใหม่ที่ชื่อว่าอะโทราเคียครับแหมถ้าเป็นในโลกจริงก็กล้องโทรทัศน์แต่อันนี้มันเป็นเวทมนต์นะนะ อะโทราเคียนะครับ เขาถูกจับในข้อหาก่อกวนและถูกคุมขังก่อนที่การกล่าวสุนทรพจน์จะจบลงเสียอีกเขาติดอยู่ในห้องขังที่เขาวางแผนขึ้นมาด้วยตัวเองซึ่งเป็นคุกที่ไม่มีใครสามารถหลุดพ้นได้เขาถอนหายใจกับการที่อาณาจักรยืนอยู่บนเส้นทางแห่งความพินาศในคืนหนึ่งเมื่อมีเพียงแสงจันทร์ส่องกระทบบนตะแกรงเขาหายไปอย่างไร้ร่องรอยเหลือไว้เพียงจดหมายฉบับเดียวในห้องสี่เหลี่ยมเล็กๆนี้ เราประชาชนโง่เขลาเอ๋ย เมื่อผู้บุกรุกแห่งความมืดมิดที่มีดวงตาสีโลหิตได้ลงมากับดาวประหลาดที่มีหาง เมื่อแท่นบูชาพังทลายและหอคอยงาช้างถูกเผาไหม้ พื้นดินถูกแบ่งครึ่งและน้ำตาแห่งความสำนึกผิดไหลอาบลงมาเป็นเม็ดฝน ข้าจะมาช่วยพวกเจ้า แน่นอนว่านี่คือจดหมายที่เซจเป็นคนเขียนทิ้งไว้เองนะครับ ผ่านไป สี่สิบเก้า ปีหลังจากนั้น ผู้บุกรุกแห่งความมืดมิดที่มีดวงตาสีโลหิต หรือผู้ดำได้ลงมากับดาวประหลาดที่มีหางก็คืออุกกาบาตนั่นแหละฮะ แท่นบูชาพังทลายลง และหอคอยงาช้างก็ถูกเผาไหม้ครับ แท่นบูชาที่พังทลายเนี่ยน่าจะหมายถึงแท่นบูชาอากริส อันนี้ผมเดานะ หอคอยงาช้างก็ถูกเผาไหม้ พื้นดินถูกแบ่งครึ่ง ผู้คนต่างมองหาเขาพร้อมกับน้ำตาแห่งความสำนึกผิด แต่เขาก็ไม่ได้มาช่วยเหลือแต่อย่างใด คาร์โอเพนฮัสอาโทรักซิออน วันสิ้นโลก อันนี้คือคล้ายๆชื่อหรือเปล่า ชื่อบทของตอนนี้หรือเปล่าฮะ ไม่แน่ใจ แต่เดาว่าตรงที่บอกว่าผ่านไป สี่สิบเก้า ปีหลังจากนั้นเนี่ย น่าจะหมายถึงตอนที่อุกกาบาตร่วงลงมา แล้วก็มีผู้ดำกระจายไปทั่วทวีปไร้นามนะ รวมถึงเหตุการณ์ในคามาซิเวียด้วยนะครับ เซจก็ไม่ได้ปรากฏตัวแต่อย่างใด มันก็ตรงกันในนี้เลยที่เขาบอกว่าแต่เขาก็ไม่ได้มาช่วยเหลือแต่อย่างใดนะครับเลื่อนลงมาต่อกลายเป็นพูดเรื่องของ skill กันบ้าง อันนี้ผมว่าเดี๋ยวได้รอดูกันในของจริงเลยแล้วกัน อ่านไปก็คงไม่มีอะไรเท่าไหร่นะครับ
핵심이자 대표 기술이라고 할 수 있는 균열의 연결고리입니다. 원하는 지점으로 자유롭게 이동할 수 있습니다. 단 지구력 소모가 크기 때문에 파괴적인 마법으로 넓은 범위에 큰 피해를 주고 적의 방어력까지 약화시킵니다. 이 대붕괴와 같은 기술은 이처럼 이 변칙적인 상황을 스스로 창출하며 여러 상황에 대처가 가능합니다. 오른손을 번쩍 들어 아토르의 힘을 파이드에 응축하고 한 번에 방출하여 큰 피해를 줄 수 있는데, 흐름 기술을 사용하면 동시에 왼손을 들면서 더 파괴적으로 변환이 가능합니다. 캐스팅 시간이 필요하지만 백 퍼센트 치명타로 강력한 피해를 줄 수 있습니다.
เซจนะครับเป็นอาชีพใหม่ที่เป็นตัวละครสายนักเวทต่อจาก Wizard แล้วก็ Witch อย่างที่เรารู้กันเตรียมการมาค่อนข้างนานแล้วแหละ แล้วก็เป็นตัวละครที่ทีมงานเนี่ยทุ่มความสนใจแล้วก็ออกแบบให้ออกมาเหมือนคนในยุคโบราณที่แบบจะคลาสสิกหน่อยๆนะสามารถดึงความรู้สึกบางอย่างจากนักผจญภัยทุกท่านในพื้นที่อเมริกาเหนือแล้วก็ยุโรปได้ ซึ่งเท่าที่ผมอ่านคอมเมนต์เนี่ยทุกคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าแม่งคือลีโอไนดัสบวกด็อกเตอร์สเตรนจ์ <laughs> มันก็เหมือนจริงๆกันแหละนะไปต่อครับเซจเป็นตัวละครที่มีอยู่จริงในราชอาณาจักรโบราณครับ ในสมัยที่ร่องรอยของอารยธรรมโบราณถูกค้นพบตามจุดต่างๆ ในโลก Black Desert ยังมีชีวิตอยู่ เขาเป็นทั้งนักวิทยาศาสตร์ที่ศึกษาอาวุธโบราณ แล้วก็ยังเป็นผู้นำการสอนนักเรียนอยู่ในหอคอยงาช้างอีกด้วย หอคอยงาช้างที่มีการพูดถึงเมื่อกี้ก็คือที่อยู่ของเซจนะครับ เป็นเหมือนแลบเป็นเหมือนโรงเรียนของเขาจะว่างั้นก็ได้นะ จุดเด่นของ Sage เนี่ยอยู่ที่การสามารถควบคุมกาลเวลาได้ แล้วก็ใช้พลังทำลายล้างได้อย่างคล่องแคล่ว พูดอย่างนี้เนี่ยก็คือน่าจะมี skill ลด cooldown แน่ๆ เดี๋ยวรอดูกันนะครับ หลังจากที่มี teaser ปล่อยออกไปเนี่ยมีหลายท่านก็แปลกใจเหมือนกันว่าไอ้นี่มันบิตคอยน์หรือเปล่า เพราะถ้าจำกันได้เนี่ยมันจะเป็นเม็ดเหลืองๆ แล้วก็ <laughs> ลักษณะมันเหมือนสัญลักษณ์บิตคอยน์อยู่เหมือนกันนะครับ จริงๆเนี่ยสิ่งที่ปรากฏในตัวอย่างมันคือ Knife นะครับ รูปทรงมันเหมือนลูกบาศก์เป็นอาวุธหลักของเซจนั่นเอง Knife เนี่ยเป็นของวิเศษที่ใช้ในการเปิดพื้นที่ใดๆขึ้นมา แล้วก็อัญเชิญกำปั้นแห่งอาโทด้วย สามารถใช้เวทมนต์ที่มีอานุภาพรุนแรงได้นะครับเดี๋ยวเราก็ไปรอดูกันนะ อันนี้ก็ตามที่เราเห็นใน trailer เลยนะครับ ว่า skill มันเป็นการใช้ไอ้เม็ดๆเนี่ยเรียกนู่นนี่นั่นออกมาได้เหมือนกัน นอกจากนั้นแล้วสามารถเร่งกาลเวลาเพื่อลดระยะเวลาการรอใช้ทักษะพิเศษอีกครั้ง พูดง่ายๆก็คือลด cooldown นั่นแหละครับ หรือว่าเปิดพื้นที่ในระยะใกล้แล้วก็เคลื่อนย้ายไปได้ อันนี้ก็คือคล้ายๆ blink หรือว่า warp นั่นเอง ที่สำคัญคือไม่ว่าจะมีอะไรกีดขวางอยู่ข้างหน้า มันก็ผ่านไปได้ อันนี้คือสิ่งที่เขาบอกนะ เดี๋ยวของจริงไม่รู้เป็นไงต้องไปลองอีกทีนะครับ จุดเด่นอันเป็นเอกลักษณ์ของเซจข้อสุดท้ายก็คือ เขาไม่จำเป็นต้องใช้วัตถุดิบในการเข้าสู่ซากปรักหักพังโบราณ อย่างฮิสเตรียหรือว่าวิหารอักมาน โดยเซจเนี่ยเขาบอกว่าจะออกมาในสภาพที่มีสืบทอดพลังมาตั้งแต่แรกเลยฮะ ไม่แน่ใจว่าจะเหมือนกับอาร์เชอร์หรือเปล่าที่มี awake ติดมาตั้งแต่แรกเหมือนกัน แล้ว <laughs> อันนี้มีสืบทอดพลังติดมาตั้งแต่แรกจะกลายเป็นไม่มี awake หรือเปล่า ยังไงก็รอดูกันนะครับ มีรูปเต็มๆแปะมาให้ดูด้วย ไอตัวลูกบาศก์บิตคอยน์ที่ว่าหรือ Knife เนี่ยก็คือสิ่งนี้นั่นแหละฮะ เป็นเหมือนสร้อยคอเนาะติดอยู่ตรงคอเลย เลื่อนลงมาต่อเขาก็มีคำพูดเกริ่นๆอีกแล้วนะฮะ ข้าจะช่วยพวกเจ้าจากผู้บุกรุกแห่งความมืดที่มีดวงตาสีโลหิต หรือว่าพวกภูตดำมาแหละ แต่ว่าจากที่เราอ่านข้างบนอ่ะเขาบอกว่าเซจไม่ได้โผล่มาตั้งแต่แรกนะครับ เซจผู้คุมขังตัวเองเพื่อป้องกันการทำลายล้างตามแผน เขาลืมตาขึ้นอีกครั้งหลังจากการล่มสลายของอารยธรรมโบราณ เหตุใดเซจถึงมาเปิดเผยตัวตอนนี้ นั่นเป็นคำถามที่ดีมาก เออทำไมถึงเพิ่งมาตื่นขึ้นตอนนี้ ตอนแรกตัวเองสัญญาไม่ใช่เหรอว่าถ้าผู้คนร้องห่มร้องไห้กันเราต้องการให้เขากลับมาเขาจะกลับมา แต่ในบทความที่เราอ่านอ่ะผ่านไป สี่สิบเก้า ปีภูตดำบุกแล้ว เขาก็ไม่กลับมานะ มีคนร้องห่มร้องไห้ต้องการให้เขากลับมา แต่ว่าเซจก็ไม่กลับมา แล้วทำไมถึงกลับมาตอนนี้ ซึ่งเซจเนี่ยก็จะมาพบกับทุกท่านในวันที่ ยี่สิบสี่ มีนาคมนะครับ เดี๋ยวเราได้เล่นกันแน่นอนเนาะ แต่สำหรับเซิร์ฟ เอ็น เอ อี ยู เนี่ยมาก่อนเซิร์ฟอื่นๆ หนึ่ง สัปดาห์ มาวันที่ สิบเจ็ด นั่นเองนะครับ นอกจากที่ผมพูดไปในที่นี้เนี่ย จริงๆแล้วรู้สึกว่าในคลิปอ่ะเขาจะมีพูดอะไรมากกว่านี้ด้วยนะ ลองไปดูกันเพิ่มเติมได้นะครับ ส่วนประเด็นหลักๆเนี่ยเราได้พูดกันไปหมดแล้วนะ ยังไงก็อย่าลืมมารอเล่นกันได้นะครับ ผมก็ค่อนข้างตื่นเต้นเหมือนกัน น่าจะเป็นตัวที่เล่นสนุกอยู่นะเซจเนี่ย คลิปนี้ก็จบเนื้อหาไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับ ใครมีอะไรคอมเมนต์ไว้ได้นะ ให้ feedback กันได้นะครับ ว่าเออใส่ที่จัดฟันแล้วมันพูดยังไงบ้าง <laughs> คือผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะน่าฟังเท่าเดิมหรือเปล่านะครับ ขออภัยล่วงหน้าไว้เลยนะ ยังไงก็ขอบคุณสำหรับทุกไลค์ทุกแชร์ทุกคอมเมนต์ แล้วก็ทุก Subscribe ทุกยอดวิวด้วยนะครับ สำหรับวันนี้ไว้เท่านี้นะครับ ไว้เจอกัน แล้วอย่าลืมติดตามกันนะ
At long last, my time has come.